My Life is Journey อยุธยาที่ฉันไม่รู้จัก ตอน พระคาถาพาหุงกับวัดใหญ่ชัยมงคล รับชมได้ครับ
ก็ที่วัดแห่งเนี้ย เขาได้ค้นพบคาถาพาหุงครั้งแรกติดมาก เดี๋ยวเราไปดูเจดีย์ใหญ่กันครับ
ไปดูเจดีย์ใหญ่ปะ
ไปดูเจดีย์ใหญ่
สำหรับการค้นพบคาถาพาหุงมหากาฬนี้นะครับ ทางทีมงาน My Life is Journey ก็ได้ค้นประวัตินะครับ แล้วก็ได้ความรู้และที่มา เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับการค้นพบคาถาพาหุงมหากาฬนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโมแห่งวัดอัมพวัน ท่านได้มีนิมิตความฝัน เห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งครองจีวร ท่านหยุดยืนตรงหน้าหลวงพ่อ และพูดว่า ฉันคือสมเด็จพระพนรัตน์แห่งวัดป่าแก้วแห่งกรุงศรีอยุธยา ฉันต้องการให้เธอได้ไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล เพื่อดูจารึกที่ฉันถวายพระเกียรติแก่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวาระที่สร้างพระเจดีย์ฉลองชัยชนะ เหนือพระมหาอุปราชาแห่งพม่า เธอไปดูไว้ แล้วจงนำมาเผยแพร่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทบทวนความคิดอยู่นาน เราเองนั้นกำหนดจิตด้วยกรรมฐาน มีสติอยู่เสมอ เรื่องฝันฟุ้งซ่าน น่าจะไม่มี พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ข่าวว่า ทางกรมศิลปากรได้กำลังใกล้สิ้นสุดบูรณะพระเจดีย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงขอร้อง ดร.กิ่งแก้ว อัฏฐากร ให้เลื่อนการปิดยอดบัวไปอีกวันหนึ่ง เพื่อที่หลวงพ่อจะนำพระซุ้มเสมาชัยไปบรรจุไว้ที่ยอดพระเจดีย์ จากคำบอกเล่าของหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโมนะครับ ท่านได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือเมื่ออาตมาพบสมเด็จพระพันรัตน์วัดป่าแก้ว มีใจความว่า วันนั้นอาตมาเดินทางไปถึง ก็ได้เดินขึ้นไปบนเจดีย์ตอนบนสุดของบันได มีนั่งร้านพอให้ไต่ลงไปภายใน ตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่า ลงไปคราวนี้ ถ้าพลาดตกลงไปจากนั่งร้าน อาตมาก็ยอมตาย อาตมาลงไปชั้นล่าง ถือไฟฉายหนึ่งดวง ขณะนั้นเวลาประมาณ 9 นาฬิกา อาตมาลงไปภายในพระเจดีย์ ก็พบนิมิตดังที่สมเด็จพระพันรัตน์ได้บอกไว้จริงๆ เมื่ออาตมาพบนิมิตแล้ว อาตมาก็ไต่ขึ้นด้วยความสบายใจ ถึงปากป่อง ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ3 ชั่วโมง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อาตมาจึงสอนการสวดพาหุงมหากา ให้แก่ญาติโยม เพราะอะไรนะหรือ เพราะคาถาพาหุงมหากานั้น เป็นบทสวดมนต์ที่มีค่าที่สุด มีผลดีที่สุด และเป็นชัยชนะอย่างสูงสุดของพระบรมศาสดา ชัยชนะเหนือต่อพญามาร และสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง สำหรับเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ก็มีประวัติที่มา เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้กลับสู่พระนครแล้วนะครับ พระองค์ก็จะลงโทษเหล่าทหารที่ตาม พระองค์ไม่ทันตอนกระทำศึกยุทธหัตถี ซึ่งตามกฎระเบียบแล้วนะครับ ต้องโทษถึงขั้นประหารชีวิต แต่สมเด็จพระพันรัตน์พระสังฆราชพร้อมด้วยพระสงฆ์ 25 รูป ได้ขอให้พระนเรศวรพระราชอภัยโทษ โดยให้เหตุผลว่า พระองค์เปรียบดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แวดล้อมด้วยหมู่มารก่อนที่จะตรัสรู้ เป็นการประกาศเกียรติและบารมีความกล้าหาญให้ขจรกระจายไปทั่วแคว้นแผ่นดินอโยธยา และเจดีย์ที่ได้ถูกสร้างขึ้นนี้ มีนามว่าเจดีย์ชัยมงคล เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และความมีน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อเหล่าทหารเหล่านั้น กดติดตามกดไลค์กดแชร์พวกเราได้ที่ My Life is Journey.